กูไม่รู้กูง่วง โอ้ย
กูยังไม่ตายรู้สึกกล้องเราจะโดนขโมยไปแล้วนะครับตอนนี้โหยไอ้บ้านจน กล้องกูรู้เปล่าว่าตัวเท่าไหร่แพงกว่าบาคุบอล
แป๊บนึงดูนั่นหน่อย
เรายังไม่โดนขโมยนี่ อะไร
นั่นน่ะ โปรแกรม สงสัยไอเดอะเนี่ยต้องเป็นตัวของไอ ตัวละครผีนี้เรื่องนี้
เดอะอะไร
เนี่ยชื่อน่าจะเป็นชื่อผีมัน
นี่คือชื่อผีนะครับจำไว้นะครับทุกคนอะไร
น่าจะใช่ Gospel อะไรสักอย่าง
ก็อดเพลไอตัวที่เมื่อกี้ไอบัตเทอร์เมื่อกี้นี้ที่มันผลักเราตกลงมาโอ้โหไม่น่าล่ะ
ลิฟต์เหรอ
ลิ
อันนี้เมน
ฟชี้อะไรเนี่ยทางออก
ทางออก
โอ้โหดูทางออกมึงกูเห็นแล้ว ขอทำใจแป๊บ
เป็นกูนี่กลัวกล้องทุบกระจกไปแล้วเนี่ย
อ่ะ ไม่น่าล่ะไม่ถึงเข้ามาไม่ได้นี่มันมองจากข้างในออกไปข้างนอกได้ด้วยนี่แสดงว่าไอ้โง่นั่นมันอาจจะมองเราตั้งแต่ตอนที่เรามาถึงนี่เราก็ได้
ฟัง
โอ้โห
นี่แขวนของเจ้าสินะ แล้วนี่ใครเนี่ย
แป๊บนึงเพื่อความเสี่ยวคนดูจะเปิดออก
นี่ไงไอ
ดูเหมือนว่าการเติมถ่านนี่คือ จะทำเหมือนอ้างอิงหลักความเป็นจริงนะครับคือไม่ว่ากล้องเราจะเหลือถ่านอยู่เหลือแบตเตอรี่เก่าเหลืออยู่แค่ไหนนะครับพอเราเปลี่ยนปุ๊บมันจะหายหมดเลย
กด reload มาเดิมใช่ไหม
ใช่ถ้ากด reload ก่อนอื่นเราต้องสำรวจบริเวณนี้ก่อน บางครั้งเราก็ต้องเปิด
นี่ไม่ใช่ Resident Evil เพราะฉะนั้นศพจะไม่ลุกขึ้นมา
ใช่ ตอนนี้กูอยากกลับไปเล่น Resident มากเลย ตอนนี้รู้สึกคนเริ่มลุกแล้วเดี๋ยวจะทีมงานช่วยส่งเสียงหน่อย
ปิดแม่ง
ทีมงานช่วยส่งเสียงหน่อย
เว้ย พีกเหรออ๋อเอาไว้ส่องดูไง
ไม่ไอ
ไอ
ตัว Q กับตัว
เอ็นหัว
E อ่ะมันจะเอ็นหัวทำไม
นี่ไง ตัวละครหายใจเร็ว
อะไรมันคุมยากชิบหายกูออกมาดูแม่งเลยมี <laughs>
ไม่ใช่ญาติผมครับผมไม่เกี่ยว <laughs> เปิดประตู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูหาอาวุธก่อนถ้าจะมีอาวุธอยู่แถวนี้นะ
ไม่มีเกมนี้มีอาวุธ
โอ้ยจัดจะลุกขึ้นมาไหมเนี่ย จะลุกขึ้นมาไหม
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ขึ้นมาไหม
มันจะได้ มันอาจจะลุกขึ้นมาถ่ายกับกล้องก็ได้นะว่าไงเพื่อน
อ๋อยัง
หมอไม่มาลูกรอแป๊บนึง หันหลังให้ศัตรูจะดีอ่ะ
กูก็เป็นตัวมึง
ฮะมึงนั่งชิวอย่างนี้เลยเหรอ นั่นอะไรวะนั่นอ่ะ
รู้สึกเหมือน คนพวกนี้นี่จะ
ผ่านเลย
หมดสภาพไปแล้วมึงนั่งดูรายการอะไรกันวะนั่งดู Lafaello Hardcore Channel ช่วงเกนไดชายเปิดหน้า เอากูเดินมาเถอะ
หน้าแม่งเหมือนผ่านสงครามโลกมาเลย
ตอนแรกผมคิดว่าคนพวกนี้คือหนึ่งในพวกทหารพวกนั้นนะครับที่รอดตายที่กำลังจะตาย
ไม่มีอะไรเลย ปะประตูเปิดได้ปะ
อันตราย
อ๋อ
โอ้น่ากลัวแต่ก็ยังต้องสู้ต่อไป
มอบมอบ
ลุกหมอบ
โอ้ย
ทางยาวอ่ะมันล็อกโอเคดีกูจะได้ไม่ต้องเข้าไป
ดีแล้ว <laughs> ประตู
ดีแล้ว
แฟด พอปิดปุ๊บน่ากลัวเลย
กูรู้สึกว่าบางจุดแม่งเปิดไว้ยังดีกว่าอีกมันจะแห่ขึ้นมาไม่ได้ออกมันตายแล้วหนึ่งเห็นบัตรแล้วเห็นบัตรแล้ว
บัตร
ได้ ไปทำ
Key card Security Control
เฮ้ยได้ security control มาแล้ว
แล้วมันอยู่ไหนอะ
เครื่องใช่ไหม ใช่ไหมเครื่องใช่ไหม
แป๊บนึง
อ่านไป
Escape Access เลยคือเข้าไปใน Security Control เพื่อที่จะ unlock ยังเหมือนเดิม
Unlock the door
เออ ซึ่งมันอยู่ไหนไม่รู้ไม่มีมินิแมป
ผมว่าน่าจะอยู่ที่โต๊ะแหละน่าจะอยู่ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์นะ
ลองดู
ถ้าพูดตามหลักการความเป็นจริงนะ
ถ้าออกไปก็ต้องเจออะไรกัน <laughs> ไม่กล้าเลย
ไม่กดผิดกดผิด
อยู่นิ่งๆนะลูกอยู่นิ่งๆเฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นกูแล้วตกใจตามมึง ออกไปจากที่นี่ปล่อยฉันออกไปหมอนั่นมันจะฆ่าฉัน เป็นบ้าเลยของมึง มาเปิดกล้องต่อ พ่อมึงดี
ทำกูตกใจไม่เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูยังชินๆอยู่ กูจะไม่ยอมกรี๊ดอยู่ที่แบบนี้หรอก อ๋อ
Document
ได้แฟ้มมาแล้วแต่อ่านไม่ออก เสียงประตูมึงได้อารมณ์มาก
นี่ป่ะ Security Control มีป้ายบอกเลยเลยป่ะ เฮ้ยมึงดูเซลล์อะไรเนี่ย
เฮ้ยทีไวรัสทีไวรัส
<laughs> ไวรัส มึงผ่านบัญชาการอัมเบร่า
จากการเป็นล่าแน่นอน นี่ไงใช่ไหม ไม่ใช่มีแฟ้ม ยังไม่มีอะไรของตำรวจ ไม่เป็นไรเราวิ่งต่อเดี๋ยวเราก็เจอทางเองครับ หรือว่ามันจะมากดแถวนี้ได้เลยไม่มีรูเสียบบัตรว่ะน่าเสียดายจัง
Security Control มันคงไม่แก้ขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวเกมก็จบไป
อ่ะกระตุก
เอา
มีกระตุกนิดนึงครับข้างหลังของคุณคอมคุณแรมนี่ยังกระตุกได้แสดงว่าคอมผมค้างแน่
กด You can look behind by กด Q E ค้างดิ Q ค้าง
คิวค้างก็เนี่ย
มันบอกว่าหันไปดูข้างหลังได้เวลาวิ่ง
แป๊บนึงนะ เนี่ยอ๋ออย่างนี้โอ้โห
เออ โอ้โห
มึงจะเพิ่มความเสียวให้คนในเกมไปขนาดไหนมึงเนี่ยอย่างนี้โอ้โห
แปลว่ามันต้องมีหนีแล้วแน่นอน
มัน ใกล้ ไม่ต้องเข้ามาใกล้ๆเลย
เฮ้ย จ้าเอ๋
อ๋อ
พยาน
มึงพลาดแล้วมึงเข้ามาในที่นี้นะ โอ้โห
แปลว่าเนี่ยต้องเห็นไอ้ตัวนั้นไปแล้วเพราะเนี่ย witness แปลว่าพยาน
พยานอะไรนะ
เนี่ยคำว่าพยาน
พยานแสดงว่าไอหมอนี่ก็เห็นตัวนั้นไปแล้วใช่ไหม
เออน่าจะใช่ เล่นโคนันนะ
โอ้โห มาอีกเลยพวกคอขาด
ศพไม่สวย
โอ้ไม่เป็นไรยังพอสู้ไหวอยู่ ผมยังไม่ยอมแพ้ในที่แบบนี้หรอกจะเริ่มวิ่งแล้ว
ทางยาวนะ
ทางยาวกูก็ไม่กลัว อ๋อนี่ไง
เนี่ย security control
Security
มันไม่ให้กูเข้าง่ายๆหรอกกูเชื่องั้น
เฮ้ยนี่ไง โอ้โห
นั่นไง
โอ้โหมึงอย่านั่งอย่างนี้สิมึงไม่รู้เลยเหรออะไรมันจะโผล่มาข้างหลังมึงในเกมแบบนี้มึงอย่านั่ง
มึงเอาคีย์บอร์ดหันไปข้างหลังนี่
ขึ้นมาก่อนเอ้ย เอ้ย
นี่กูพูดจริงนะเนี่ย
ตื้อตื้อตื้อเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะทำอะไร
มีที่ไหนวะดูดิ
มันตัดไฟหมดแล้วเราก็เลยออกจากที่นี่ไม่ได้
Return with อ๋อ
โอ้โห
ไปเปิดไฟที่อะไรวะชั้นใต้ดิน
ไหนมึงคิดว่ามึงเปิดแล้วมึงขึ้นมานั่งตรงนี้
หลบในล็อกเกอร์อย่าพยายามที่จะสู้
ฮะ โอ้โห กูออกไปแล้วกูวิ่งเลยได้ไหมเนี่ย
กลัวไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดเลย
มีเรื่องเฮียคุณอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอเจ้า
มึงอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี้มึงหนีไปไหนไม่ได้หรอกกูจะตามจับมึงให้ได้
หมูน้อย จะหาเจ้าให้ได้
ไงแกก็หนีไม่พ้นหรอกโอ้ไอหัวล้านไอตูดไอ ไม่ต้องมึงไม่ต้องหันมามองกูเลยนะมึงหากูไม่เจอหรอกนะไอโง่ นะมึง
เดี๋ยวเจอเอานี้เปิมครับ
เฮ้ยอย่างไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอก
ม็อบ แล้วเราไม่ควรไปตรงนั้น เอาหายไปละ
ทำไมรู้สึกเหมือนกับว่ากล้องกูไม่ได้ช่วยอะไรเลยวะ
จะหมดแล้วนะกล้อง
มันหมดแล้วต่างหากล่ะดูท่า
เปลี่ยน
เมื่อกี้มันเข้าไปในห้องนี้สินะงั้นเราก็ไม่ต้องตามมันเข้าไป ปิดประตูด้วย
เอ้าก็ห้องเดียวกันนี่หว่า
โอ้โหมันมืดอย่างนี้แล้วกูจะเห็นอะไรอีกเนี่ย
มองหาโต๊ะหาแบตเตอรี่ด้วย
นี่อะไรอ่ะโหค่าศพคน ยังอ๋อ ยังเยี่ยมอยู่ยังโอเคอยู่ช่วงนี้ เพื่ออะไรเนี่ยกูเข้ามาเพื่อเอาแฟ้มเนี่ยนะเอ้ยเดี๋ยวในล็อกเกอร์อาจจะมีอะไร
ล็อกเกอร์เปิดไม่ได้
เปิดล็อกไม่ได้เกมทำมาไม่ open world
ไม่ต้อง open world แค่นี้ก็พอละ
จะแต่ก็ชิน
เดี๋ยวก็ชิ
แล้วกูจะลงไปข้างล่างยังไง
นั่นไง ต้องหากุญแจอีกเชือก แน่ใจ
อ๋อมันล็อกอันนี้มันล็อกอยู่
อ๋อดีแล้ว
แล้วว่าเราต้องวิ่งย้อนกลับหรือเปล่า ก็ ห้องนี้สำรวจไปแล้ว
โอ้แปลว่าคือมันหาเรา
อะไรหาเรา
เมื่อกี้ห้องนี้มันไม่เละกว่านี้ใช่ปะ
มันประมาณนี้อยู่แล้วนี่
ประมาณนี้เหรอเออจำผิด
ประมาณนี้แล้วผมจำได้โหมึงหา
นี่ไงแบตเตอรี่
เอ้ย
ดีที่กลับมา
ดีที่กลับมาจะได้ไม่เสียของ
สนับสนุนโดย Panasonic <laughs>
ใช่ แล้วไงต่อยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดินหาไปเรื่อยๆที่ที่ไหนนะ
โอ้มันปิดหมดเลยว่ะอ๋อนี่ห้องใต้ดิน
เอ้ยตรงนี้ทางใหม่
ไม่ทางนี้ผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วแต่ผมไม่ได้ลงมา
อ๋อ
ถึงเวลาที่ผมต้องลงมาสำรวจข้างล่างแล้ว
Document
เจอไฟล์ document อีกแล้ว
แป๊บเดียวแบตก็หมด
หมดเร็วมากนี่เพราะผมเปิดเปิดปิดปิดจริงด้วยว่ะถ้าเปิดเปิดปิดปิดนี่มันจะหายไปทีละเป็นคืบเลยเพราะฉะนั้นเปิดเปิดปิดปิดไม่ได้แล้วจะเปิดก็เปิดอ้าวค้าง อ๋อหายค้างแล้ว
แบต
ไปไปไป
กระโดด
อ้าว โอ้โหช่างเลยสุดยอดมาก
เนี่ยเปิด เดินดู
อะไร รู้สึกเหมือนกับว่าต้องมันคงไม่ให้เปิดง่ายๆหรอกต้องไปสำรวจก่อนใช่ไหม
อ๋อแป๊บนึงเอาใหม่แป๊บนึงอ่านหน่อย
รู้สึกว่าผมต้องเข้าไปสำรวจในนี้ก่อนเนี่ยต้องเปิดแก๊สด้วย
คือต้องเปิดแก๊สสองอันแล้วก็ main breaker เพื่อจะ restart มัน
โอ้โห
กด restart ง่ายๆไม่เอา
มันง่ายไปไงเกมมันทำมาไม่ต้องหลบเลยมันนั่งข้างๆกันที่มันมืดแบบนี้กูเจอแน่
มันง่ายไป
นะ
มันไม่คงไม่ให้กูเปิดง่ายๆหรอก
นี่มีประตูสองบานตรงนี้เข้าทีละบานแล้วกัน
และประตูหลังบานที่หนึ่งก็คือ
การล็อก
ล็อก
โอ้ เบเกอร์แก๊ส ยัง รู้สึกว่าขนยังคง
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
มีปะ
เนี่ย
เนอ
อันนี้อะไรเนี่ย
มอรินชื่ออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นแก๊สแต่นะดูจากถังแล้วยี่ห้อมอรินจำไว้นะครับผู้ที่รับการสนับสนุนจากมอรินครับจำโลโก้ไว้นะครับ
ยี่ห้อ Electric Solution
เฮ้ย
เฮ้ย หาที่ซ่อน
จัดอาหารที่ไหนแล้ว
หลบหลังเสา
ผม
ใช่ปะ แง้มออกไปดูดิ ควรปะ บอกหาที่ซ่อนหาที่ซ่อน
จัดต้องตรงไหนอ่ะ
หลังเตียงก็ได้
เฮ้ยโอ
เออ้
ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันรู้
เฮ้ย วิ่ง วิ่ง
โอ้
วิ่งวิ่ง
ยมันรู้
วิ่งไปไหนก็ได้
โอ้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 วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับวะ
วิ่งกลับวิ่งกลับ ไปยังยัง
ยัง
ออมแม่ง
เอาสิ
ไปยัง
น่าจะไปแล้วล่ะ โอ้โห เพิ่งรู้เนี่ยว่าซ่อนใต้เตียงไม่ได้แต่แม่งฉลาด
เราซ่อนไม่ทันมากกว่ามั้งเมื่อกี้
เออ โอ้โห แค่บรรยากาศก็ไอ้นี่อยู่แล้ว
I want to share something with you
มึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้ว
มึงไม่ต้องมาแชร์กับกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามว่ะ แน่จริงมึงเข้ามาสิ
<laughs> ตัวใหญ่เกินไป
โอ้โหแล้วจะเล่นยังไงเนี่ยเจออย่างนี้
ค่อยๆไป ย่องไปได้ปะ
ย่องยังไงอ่ะ เฮ้ย
Yes มึงไม่ต้องมา yes กู
เย็ดมาก
คือต้องรอให้มันไปก่อนเนาะ
ยังไงล่ะ
รอให้มันเดินไปเอง
โอ้โห ดูมัน คอนแทคเลนส์ในตามันหายไปไหนแล้วมันกลืนเข้าไปในตากูยังอยู่ใช่ไหมเออคอนแทคเลนส์ยังอยู่ใช่ไหมตอนนี้แบบจับตานี่จ้องกับเกมจนลืมไปแล้วว่าตัวเองใส่คอนแทคเลนส์อยู่แป๊บนึงขอกินน้ำก่อนแก้เหนื่อย
อยู่
แล้วมันจะผ่านยังไงวะ ไม่มีความกลัวแล้วตอนเนี้ยถ้าอยากรู้มันจะผ่านยังไง ไม่มีหยิบอาวุธมาประชันกับมันเลย
ไม่เกี่ยวกับคำพูด
อ๋อ
เฮ้ย รอมันเข้าห้องเลยห้องหนึ่งก่อนไป
ใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่
วิ่งไปเลยไป
อ๋อ มันจะเป็นจังหวะอยู่มั้ง เบา เบาๆช้าๆเดินเดินตัวเดียว มึงไม่ต้องหายใจโอ๊ย
ไอ้ล็อกเกอร์
ตื้อตื้อเสียงเกมมึงเยี่ยมโอ้โห โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่เป็นไรเรายังมีซอกหลืบในตำนานอยู่ โอ้ตอนนี้นี่ไม่อยากพูดอะไรมากครับเสียวเป็นพักๆเลย มีเสียงดนตรีมึงวันนี้ไม่ชินแล้ว ไอ้เหี้ยนี่อยากจะหยิบก้อนหินแล้วแถวนี้มาปาใส่หัวแม่งจัง
บันไดตรงนั้นขึ้นได้ปะ
ไหน
เนี่ยบันไดมีบันไดไหม
ไม่ใช่บันไดครับเตียงต้องทำมันเนียนมาก
อ๋อไม่ใช่บันได
โอ้ยแล้วจะผ่านมันไปยังไง เฮ้ยกระตุกอีกแล้ว เอาไงเอาไง
หลบหลังอันนี้ได้ปะลองดู
ไม่รู้มากอะ
เชี่ย
นี่ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ
ไม่ลองไง
อายคนแหลมลองครับโอ้โห
ปิดยังไงนะอ๋อ
นี่ไงกดตัว F ปิดไฟกดคลิกขวาใช้กล้อง เนตรกระจกเงามือบุปผาที่กูใส่อยู่ตอนนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย บอกจริงว่าต้องใช้วิธีนี้ในการเล่นเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
นะ มันไปแล้วเนี่ยอ๋อต้องรอมันไปก่อนเลยแล้วเราก็หาจังหวะมันจะเดินแบบวนไปวนมาอยู่ที่เดิมอยู่ตลอด มาให้ผมเองไว้ตรงนี้ ผมรู้ว่าคนแหลมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวว่าเราจะติดโหมด วิ่งสู้ฟัดไปเลย
วิ่งไปแอบเหรอ
ไม่ใช่วิ่งแบบฝ่าดงเข้าไปกดสวิตช์เลย
ไม่น่ารอด <coughs> แล้วแต่เลย
อยู่ไหนไม่รู้เลย
เดี๋ยว เตรียม มันยังไม่เห็นแล้วกดไปแล้ว
โอเค ไม่เจอกูหรอกโง่ เฮ้ยอย่านะอย่านะ
เสียว
ใช่เหรอห้องนี้ผมยังไม่กดเหรอ แต่ห้องนี้ผมกดไปแล้วเหรอจำไม่ได้นะเดี๋ยว อุตส่าห์เอาไงเอาไงมึงจะไฟกับกูไหม เอาไง จะท้าผีไฟ แต่เริ่มหงุดหงิดกับมันแล้วนะไอตัวพันเนี่ย โอ้ จะท้าผีไฟจะโหดไปไหน อีเจ็ด
เมื่อกี้ห้องตรงข้ามไปแล้วเหรอวะ
ผมจำได้ว่าไปให้อีกห้องหนึ่งอะ
เออ
แสดงว่าเดี๋ยวเราลองเช็คสวิตช์ดูครับ โอ้ยเชี่ยมันวิ่งออกมาจากมุมมืด โอ้ปวดใจเกิน
เข้าไปยังไงดีวะ
หนึ่งนี้หลงตรงนี้มาพักใหญ่แล้วนะ
เดี๋ยวค่อยตัด
โอ้โห ดูหน้ามัน ไอหัวล้าน นี่ไงปล่อยมันเดินมาก่อน โอเค โอ้ย
เฮ้ยบทสรุปแม่ง
ที่แจ็คจะเปิดไม่เอาเราจะไม่มีการ spoil ครับบอกน้อยเราผ่านตรงนี้ไปให้ได้ นะเกมอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้ โอ้โหยังอีกมึงยังไม่เลิกอีก เอาไงมึง เหมือนกับว่ามันจะเดินไปเดินมาเพื่อดูลาดราวนะครับแล้วค่อยไปแล้วก็หายไป ก็เป็นอะไรที่เข้าใจยากจริงๆเกมนี้แถมยังมีการกลับมาสำรวจห้องเดิมเป็นระยะระยะด้วยรู้สึกว่าไอ้โง่นั่นมันจะสำรวจห้องเดิมทุกๆ2 ครั้งนะ2 ครั้งติดจะวิ่งไปวิ่งมา
วิ่งไปกดห้องใหม่เลยก็ได้แล้วแอบเอา
หลบใต้เตียงควรจะไม่พ้นเลย
ก็ไม่จำเป็นต้องมีเตียงทุกห้องนี่หว่า
มันไปแล้ว เฮ้ยเจ็ดเอ้ย Hello Doctor ห้องสิกูไม่ใช่ด็อกเตอร์กูเป็นเพียงแค่นักข่าว เอาสิ ไว้ เราจะ skip ฉากนี้ดีไหม
เอาไงสักคลิปได้เด้อ
ครับ ฮะไม่ skip ก็หยุดการอัดชั่วคราวไงอย่าเลย
ก็แต่แล้วแต่
เราไม่อยาก skip ครับเราจะสู้ต่อจนวินาทีสุดท้ายของเราครับแบตเตอรี่กูเหลือ2 ก้อนแล้วกับไอ้เหี้ยนี่ทดไฟ โอ้โหเฮ้ยหรือว่าเป็นเพราะ
หลบหลังตรงนี้ได้ไหมลองดู
มันได้ยินเสียงผมเดินวะใช่ไหม
มันเดิน วิ่งมึงลองไม่วิ่งดูดิเมื่อกี้ มันเดิน
ไม่มันเดินแบบงงๆเลย ใช่จริงด้วยน่าจะเป็นเพราะเสียงเดินเนี่ย
มันมีน้ำไง
แบตเตอรี่ก็หมดอีกแล้ว มีแบตเท่าไหร่ก็ไม่พอนะบอกตรง อ้าวค้างไปเลยเกม เอาไงจะชาร์จอยู่กับเตียน ค่อยๆมาช้า
ค่อยๆเดิน
ๆต้องค่อยๆเดินฮะก่อนจะจับคลิกเกมได้
ก็แบบไปตามก็
ใช่รอแบตกูไป3 ก้อนกับเวลาไม่รู้อีกเท่าไหร่ ผมดูไม่คงคิดแต่กว่ามึงจะรู้ตัวกันเนอะเพราะว่าผม จะช้า มันรู้ แบบลองดูก่อนมีอะไรบ้างที่เรากดไปแล้ว
นี่บอก
ต้องขึ้นไปดูใกล้ๆเลย เรากดแก๊สไปแล้ว1เหลือเมนบอร์ดกับไอ้นี่แก๊ส
ได้นะ ห้อง
อืม อย่าเดินมาทางนี้นะ อย่าโอ้โห โอ้เล่นแรงนี้เราอะ เราจะติดวิญญาณ jumper นะครับโอเคมีประตูบานนี้อยู่อีกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ยังไม่มีอะไรตรงนี้ยังไม่มีอะไรมาสิมึงวิ่งแข่งกับกูดูได้ใครจะชนะมาโอเคตรงนี้มีประตูหนึ่งบานตรงนี้มีหนึ่งบานแล้วก็ตรงนั้นหนึ่งบานโอเคเราสำรวจหมดแล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีประตูบานไหนบ้างโอเคยังไงคะเนี่ยผมจะรำคาญแล้วแน่จริงมึงก็ตามกูมามึงวิ่งตามกูไม่ทันหรอกมึงมันไอ้ผีตาเดียวมึงมันไอ้ไม้ม็อบมึงมันไอ้กิ่งไม้กากๆมึงมันไม่มีอะไรสู้กูได้หรอกนะว้าย เอาล่ะตอนนี้เรารู้แล้วเดี๋ยวเราจะสำรวจทางนี้กันก่อน ตอนนี้กูชักจะหมดชักจะมีน้ำหูกับมันแล้ว ถ้าตามปรากฏถ้าตามที่ผมเดานะเดี๋ยวมันจะเดินกลับมาเชื่อเดี๋ยวมันจะเดินกลับมาอีโง่เนี่ยผมนี่มันรู้สึกร้อนๆนะใส่เสื้อกันหนาวอยู่
เออ มึงใส่ได้ขนาดทำไมหรอ
ขี้เกียจถอดละช่างมัน โอ้ไอ้ผีตาถั่วฉันรู้หมดแล้ว โอเคนี่อัดมาจากครึ่งชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวว่าเกินไปแล้ววะดูจากที่มุมซ้ายบนนะกล้องผมใช้มาจากครึ่งชั่วโมงแล้ว
อ๋อ ก็มากกว่านั้นนิดนึง
อ๋อ เปลี่ยนแม่งเลยแต่กระพริบกระพริบอะไรตรงนี้ หายไปไหนแล้วผมรู้ครับมันอยู่ห้องนั้น แล้วก็อีกห้องหนึ่งเราจะลองเสี่ยงว่าห้องไหน ไม่อยู่ในห้องนั้นนะ
น่าจะห้องนี้เปิดประตูแหละ ห้องปิดไม่ต้องห้องปิดเข้าห้องปิดไปก่อน
เราต้องเข้าห้องปิดครับเพราะว่ามีสวิตช์ให้กดด้วยนะ โอ้น่ากลัวจริงๆ
ถ้าเกิดเรายืนนิ่งมันจะไม่รู้ไงเพราะไม่มีเสียงน้ำ
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้อ๋อมันยืนดูเลยนี่
ค่อยๆ ออกปิด มีที่แอบอีก
มีตู้ล็อกเกอร์ไง แต่มันยังไม่รู้ว่าผมเปิดสวิตช์ไป เดี๋ยวสวิตช์อีกอันหนึ่งกูก็จะได้เป็นไทยแล้ว
เฮ้ยเปิดให้แม่งดูดิว่ากูอยู่นี่ สัตว์ปิด
โอ้โห
ข้างหลังเหรอข้างในวะ
ไม่มันยืนรออยู่หน้าประตูพอผมสัมผัสประตูปุ๊บแม่งรู้เลยมาสิมึงมาไฟกับกูมาไหนอยู่ไหนทางไหน
ซ่อน
ไม่ใช่เก็บทานก่อนโอ้โห ตายแล้วสวิตช์อยู่ตรงไหนอะ
ซ่อนตัวไงซ่อน อ๋อนี่คือวิธีการเล่นเว้ยเราต้องไปซ่อนห้องต่อไปเรื่อยๆ ไม่สำรวจล็อกเกอร์ด้วย
อะไร
มันสุ่มอ่ะ
อ๋อไปแล้ว มันอ๋อมันสุ่มสำรวจล็อกเกอร์สินะ
เหมือนเตียงเลย
โอ้
ฉลาม ไปแล้วมั้ง โอเคหาเป็นอะไรนะ
รีบอร์ด น่าจะอยู่แถวนี้สินะ
นั่นปะ
ไม่ใช่อ่างน้ำ
ไม่ใช่แต่ว่าห้องนี้ไม่มีหรือมีประตูในตรงนั้นปะ
น่าจะมีอีกตัวนึงตรงนี้นะ นี่ไงโอ้โหเป็นทางให้กูเดินมาเลย โอ้ถ่านเยอะไว้แถวนี้โอเคเจอจุดฟาร์มถ่านแล้ว
ฟาร์ม
ท่านผู้ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้คงจะรู้แล้วสินะผมรู้สึกยังไง พูดเงียบๆอะไรเนี่ย หาผมด้วย น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ผมมั่นใจมันไม่น่าอยู่แถวนี้หรอก อ้าว
ผ่าน
ถ่านอีกแล้วโอ้โห เยอะจริงๆ
มีแล้ว
คน คนสร้างเกมเขารู้ใจครับว่ากว่าเราจะเคลียร์กับมันได้ ไอ้นี่ไงที่แม่งโยกลงตอนนั้นน่ะ
เออ
นี่ก็ครบแล้วสิโอเคโอเคสำรวจก่อน
เราก็ต้องไปสู้กับไม่เอ้ยไม่ต้องสู้หรอกแค่วิ่งไปเปิดห้อง
ใครวิ่งเข้าไปเปิดผมก็หนีแล้ว
ไอสัตว์ทักมาปุ๊บแม่งมาเลย
โอ้โห โอ้โห
วิ่งวิ่งวิ่ง
มามึงคิดว่ามึงตามกูทันมึงเอาไอ้เหี้ยมึงตามกูไม่ทันหรอกเฮ้ยอย่าค้างตอนนี้ มาครบหมดแล้ว โชว์เหนือด้วยเป็นไงกดก่อนแล้วค่อยขึ้นเป็นไงโชว์เหนือด้วยเอาซีกูโชว์เหนือด้วยเอากล้องลง
ไม่ต้องหันกลับไปมองไม่ต้องหันกลับไปมอง
รอดแล้วเป็นไงโชว์เหนือด้วย
แล้วกลับไปห้องเดิม
กว่าจะผ่านออกมาได้
โอ้
โอ้ย
ไม่ใช่นางกลัวนะแต่เหนื่อย
เหนื่อย
ห้องไหนวะ
จำได้อยู่ตรงนี้ โอ้โหกว่าจะออกมาได้ โอเค
แล้วแม่งก็จะไปปิดสวิตช์ไฟกูอีกอะไรวะ
เฮ้ย ใครไอ้โอ้โหหลอดมึงยาวชิบหายเลย
ฮะ
แกคิดอะไรกับข้า
My son
Sorry, my son.
ลูกเหรอใครลูก มึง
I didn't want to have to
ไม่ต้องมาหมายสันเอาใครไอ้ฟันเหรอ
อ๋อไอ้นี่
Not yet.
เฮ้ยแกเป็นลูกฉันแกไม่ รู้ตัวหรอก
There is so much yet for you to witness.
นะเป็นไงหน้าฉันแถมฟันฉันเหลืองอีกต่างหากอ้าวมีคนเข้ามาที่นี่
Will you see it?
ตำรวจเหรอ
แกคิดเหรือว่าพวกนั้นจะสามารถจับฉันได้
Can you? Our Lord,
ไร้สาระพ
the Walrider,
วกฉันน่ะแข็งแกร่ง
tearing his truth into the
เห็นไหม
โอ้โห
unbelievers.
<laughs>
The only way out of this
ผมวิ่งหนี
หนี
place is the truth.
แล้วเอ้ยหนีไม่พ้นด้วยโดนลากไป
Accept the gospel.
ไม่มีใครสามารถจับฉันได้
All doors will open before you.
งานวิจัยของฉันน่ะมัน ดิ้นยากชิ้น โอเคครับในที่สุดเราก็จบกันไปนะครับตอนนี้รู้สึกว่าคงจะไม่ไหวแล้วล่ะนะ